อ๋อ ดอกแก้ว
เรียกถามมาเพราะว่าจะได้อาศัยขอบุญทุกคนเข้ามาร่วมทีเดียว
เอาทุกคนเลยฮะ มะเหมี่ยว เรียกทุกคนมาเลยลูก มะเหมี่ยว พี่ถามก็เข้ามาด้วย เรียกทุกคนเข้ามาเลย จะได้เสริมบุญกัน
สมาธิก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ
อยู่ที่จิตเรา
เอาเก้าอี้มานั่งกัน
ขนลุก ขนลุก มานั่งกันลูก มานั่ง ดีนะ
สวัสดี
อาอิ่มยังไม่กลับ สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ
อันนี้ยังไม่มีทำให้ใครแล้วไม่มีดีขึ้น ดีขึ้นทุกคนที่ทำให้
ทำให้ฉันบ้างเลยนะ หายเมื่อย
นู่นก็ได้
นั่ง ไม่เป็นไร
ลุกยาก
นั่งเลย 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 ซอยืนได้
ยังไงล่ะ
ข้าพเจ้านายสกุล ใจพัฒน์ พรสุริยประการ ขออนุญาตกายสังขารและเบื้องหน้านี้ เพื่อปรับภพปรับภูมิให้แก่เทพเทวดาที่ปกปักรักษาร่างกาย เปรียบเสมือนคนในครอบครัว เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ที่สุดในครอบครัว เป็นคนในบ้านในเรือน หากข้าไม่อนุญาตให้บุคคลหรือสิ่งทั้งหลายเข้ามาเบียดเบียนร่างกายนี้ ก็จะได้มาเบียดเบียนต่อไปในกายสังขารนี้ ข้าพเจ้าจะไม่ขออนุญาตให้สิ่งที่เป็นอมงคลทั้งหลายมาเบียดเบียนร่างกายสังขารตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายสกุล ใจพัฒน์ พรสุริยประการ ขออนุญาตกายสังขาร สิ่งที่ปกปักรักษาในกายสังขารนี้ ณ เดี๋ยวนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอยกบุญยกกุศลที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ จนถึงวาระนี้ที่ได้กระทำบุญมา ที่ได้สร้างบุญบารมีมา ขอยกให้กับกายสังขารนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธรรมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถา พุทโมนะ พุทธปูชา ธัมมปูชา สังฆปูชา อัคคีทานัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ภันโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธะธัมมะสังฆะปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณี สีสหัสสะ สุธรรมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยะถา พุทโมนะ พุทธปูชา ธัมมปูชา สังฆปูชา อัคคีทานัง วรัง สีวลี จะ มหาเถรัง อะหัง วันทามิ Dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโน sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโน sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโน sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีโน sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā, aggidānaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้านายสกล ชัยครอบครอง สุริยประการ พร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกคนที่อยู่ใน ณ ที่นี้ วันนี้ข้าพเจ้าขอยกบุญยกกุศลมอบให้แก่กายสังขารที่อยู่เบื้องหน้าข้าพเจ้านี้ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาที่ปกปักรักษาที่อยู่ที่นี่มาก่อน พร้อมด้วยผู้อนุญาตทั้งหลาย พระแม่ธรณี ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ภพภูมิทั้งหลายที่อยู่ ณ ที่นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกบุญยกกุศล ขอถึง ณ บัดนี้ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ไหนลูก จุดไปเสียบให้ทางเข้า ทางเข้าวัด ก็ ทุกคนที่เดินทางไปที่ออฟฟิศ
ไปกองบินเนาะ
ลำบากหมดเลย สุดท้ายทุกคนชีวิตเปลี่ยนหมด ดูแลทั้งทางโลกและทางธรรมที่วันนี้ก็ 3 ทุ่มก็พาสมาชิกสวดมนต์ทำบุญ เราเดินมาถึงปลายเส้นทางกันแล้ว ไม่มีอะไรวิเศษหรอกในโลกใบนี้ นอกจากจิตและลมหายใจ ใช่ไหมพี่ เอาอะไรไปได้มั่ง ไม่มีสิ่งไหนหรอก เออ รวยก็ตาย จนก็ตาย แต่รวยก่อนตาย นอนน้ำลายไหลยืดๆ เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา โอ้ย เป็นล้านเลยนะ เวลาจะกินก็จะใส่สลิงบีบใส่สายยางให้ ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเคี้ยว เห็นไหม ยังไม่ถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่ต้องเคี้ยว ไปขี้ไปเยี่ยวก็มีคนเข็นไปให้ เออ
หาวปิติ
หลับก็ให้มันหลับไปเลยเนาะ
บ่ต้องเจ็บ บ่ต้องปวด บ่ต้องเป็น
โอ้ย แล้วทีนี้
ปรารถนาอย่างเดียว
เห็นไหมล่ะ อย่าไปสนใจคนที่เขารวยกว่า จงสนใจตัวเอง รักตัวเอง และดูแลตัวเองเนี่ยเป็นมนุษย์สามดี สามดีไง ดีที่หนึ่งสุขภาพดี ดีที่สองจิตใจดี ดีที่สามเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยดี ที่ผมพาทำเนี่ย เห็นไหม สมัยก่อนปั่นซาเล้ง ตูดซ้ายตูดขวานะ เบรกทีบางทีแข่งกันมา ตอนเย็นเมา ยกล้อแข่งกันนะ ใครไม่ทันนะ ไอ้คนไหนล้มเนี่ยเสียสองกลมนะ ไอ้ไหนน่ะ จริงๆ สมัยก่อนอย่างนี้จริงๆ ลำบาก
ขายไอติมปั่นอะ ปั่นจักรยานอะ
ลูกน้องมาก็ทะเลาะกันมาข้างนอก ไปเคลียร์หน้าบากเต็มไปหมดอยู่เนี่ย เห็นไหม ไม่มีอะไรหรอก สุดท้าย
ปั่นจักรยานทำไอติมสมัยก่อนไอติม
ทุกวันเนี้ยดูแลคนรักษาคน
ถูกทำมาหมดแล้ว
เออ
โอ้ โอ้ย ทำ
อร่อยด้วยนะ แล้วเมื่อไหร่จะทำมาให้กินไม่รู้
โอ้ มีสูตรบอกให้หมดแหละ ถ้าขอ
ตายแล้วตากล้อง
ไม่เอาแล้วนะ
นู่นจดไปแล้ว ไปยาจดไว้วันนั้นน่ะ
ลืมแล้ว
คนบ่ลง
หาวใหญ่
หาวใหญ่บ่ลง
อันนี้สมัยก่อนไม่เป็นแท็กซี่ พอช่วงหนึ่งไปช่วยคนที่บางเขน แล้วบังเอิญที่บางเขนเนี่ย
คือเตือนว่าเดี๋ยวลุกแล้วมันกระโดด
เออ
ก็เลยแบ่ง
เขาลุก
เมียก็เลย
ถามว่าไม่บอก
สัมผัสได้
สร้างคลิปได้เลย
ก็เลยมีอะไรก็เลยช่วย
เออ
เขาบอกว่าแต่ก่อนเอาหมวยเขาไม่ได้สวย เขาคนขี้เหร่มา
เขาก็เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้เขาสวยอะ
สวย
สวย
ใครบอกว่าเมียผมไม่สวย ผมยังไม่คุยด้วยสักวัน
ก่อนไม่สวย
แต่ก่อนนะอยู่นู่นได้อยู่ที่นั่นเนี่ยเจ๊เขาขายของเจ้านี่เขาทำไอติมปั่นเช้าออกกันนะพวกนี้ไปอยู่พัก
พอตกเย็นเนี่ย